รู้จักยิ่งกว่าอาตมาด้วยอาตมาจะมารู้จักเนี่ยมัน เอามาตั้งอยู่นี่ว่าอะไร นะ อาตมาก็ มองถามผู้ที่รู้เขาก็บอกว่ามันพร้าว มันพร้าวโอ้เป็น เง่ามีตั้งหลายหัว
บางคนก็บอกว่ามันเจ้ามะพร้าวครับ
มันจะเอาพร้าว คือมีสารพัดที่เราจะรู้จักพืชพันธุ์ธัญญาหาร แล้วเราก็ สร้างพืชพันธุ์ธัญญาหารมา พึ่ง ตนอาศัยกินอยู่ยังชีพไป นะให้อุดมสมบูรณ์ไม่ขาดไม่แคลน ไม่กลัวจน เพราะว่าเรามี ข้าวมีกินดินมีเดินตะวันมีส่องพี่น้องมีเสร็จเห็ดมีเก็บป่วยเจ็บมีคนช่วยรักษา ขี่ม้ามีคนช่วยกวาดผ้าขาดมีคนช่วยชุน
บุญ
บุญก็ต้องศึกษาดีๆถึงจะเข้าใจเรื่องบุญได้อย่างสำคัญถูกต้องสัมมาทิฏฐิ เพราะว่าบุญเป็นภาษาของโลกุตรธรรม ไม่ใช่ภาษาโลกียะเท่านั้น ถึงทุกวันนี้เนี่ยมันศาสนาพุทธมันเสื่อมมาก เข้าใจคำว่าบุญผิดไปไกลลิบเลย เพราะฉะนั้นเขาจึงไม่สามารถที่จะทำ พัฒนาจิตวิญญาณ ให้เกิดฌานให้เกิดบุญ และก็หมดบุญ เพราะว่าเมื่อกิเลสหมดบุญก็หมดไปด้วย ไม่ต้องทำหน้าที่บุญมีหน้าที่ชำระกิเลสเท่านั้น ชำระแล้วเสร็จก็ หมด ชำระกิเลสหมดบาปหมดอกุศล บุญก็หมด พระบาลีมียืนยันอันนี้ว่าบุญญาปาปะ ปุญญาปาปะปริคีโน หมายความว่าหมดบุญหมดบาป พระอรหันต์ทุกองค์ไม่คนเป็นคนไม่มีบุญ นะ แต่มีกุศลมากมายมีกุศลและไม่สันโดษในกุศล แม้แต่พระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสชัดเจนว่าท่านไม่สันโดษในกุศล แต่ท่านก็ตรัสว่าท่านหมดเป็นคนไม่มีบุญไม่มีบาปแล้ว นี่มียืนยันเลย ใน พระไตรปิฎกก็มีคำตรัสยืนยัน ใน อะไรสูตรอะไร ที่ท่านเล่าถึงประวัติของท่าน
ในเล่ม32ครับ
ในเล่ม32ข้อ392อ่ะ
ครับ
ก็ตรัสยืนยันว่า ท่านเป็นคน ไม่มีแล้วบุญบาป บัดนี้เราเป็นผู้สิ้นบาปและบุญ ปุญญาปาปะปริคีโนเป็นผู้ไม่มีอาสวะ เพราะผู้ที่หมดอาสวะแล้วเป็นผู้สิ้นบุญสิ้นบาปทั้งนั้น นี่ก็เป็นความรู้ที่ สมัยนี้เนี่ย เข้าใจไม่ได้ เข้าใจ กล่อนผิดเพี้ยนไป อยากได้บุญ บุญมันไม่น่าไปได้สิ่งที่น่าอยากได้เลย มันเป็นอาวุธสำหรับประหารกิเลส เพราะฉะนั้นผู้ที่ยังอยากได้บุญอยู่ก็คือผู้ยังมีกิเลส แล้วไปอยากได้มาทำไมนะต้องทำให้มันมีบุญหมดไป ใช้บุญให้เป็น ศึกษา จิตวิญญาณให้จิตวิญญาณสร้างฌานสร้างบุญ ให้ถูกต้อง เมื่อมีฌานมีบุญถูกต้อง พลังงานฌานพลังงานบุญ คือไฟคือพลังงานเรียกในภาษาไทยว่าไฟเป็นอุณหธาตุ ที่มันจะเป็นไฟที่มีพลังงานที่ มีอำนาจมีฤทธิ์แรงกว่าไฟราคะไฟโทสะไฟโมหะ ราคะโทสะโมหะก็เป็นพลังงานในจิต ซึ่งพลังงานบุญหรือพลังงานของฌานเนี่ย จะเป็นพลังงานที่มีฤทธิ์ เหนือกับไฟราคะไฟโทสะไฟโมหะ นะ นี่ก็เป็นสัจจะที่ เดี๋ยวนี้ก็ผิดเพี้ยนไปไปเข้าใจบุญว่าเป็นกุศล ก็เลยศาสนาพุทธก็เลยไม่มีมรรคไม่มีผลอะไร เข้าใจบุญไม่ได้ ถ้ามีแต่กุศลเป็นโลกียะ บุญที่เป็นพลังงานของปรมัตถ์ หรือเป็นฌานที่เป็นปรมัตถ์ฌานที่เป็นของโลกุตระ เป็นฌานของศาสนาพุทธก็ไม่รู้ นะเป็นฌานวิสัยซึ่งฌานนี่เป็นฌานวิสัยเป็นอจินไตย ที่เดรัจฉีหรือว่าชาวเทวนิยมเนี่ย เขาเข้าใจไม่ได้หรอกว่า ฌานจริงๆนี่เป็นอย่างไร ฌานไปนั่งหลับตาเอาอย่างนี้เป็นต้น มันไม่มีทางเลยฌานไปนั่งหลับตาเอาแล้วจะเกิดฌานเด็กๆฟังไว้เลยฟังหลวงปู่บอกอันนี้ไว้ นะในศาสนาพุทธนี่ที่ไปนั่งหลับตาแล้วจะเกิดฌาน เกิดสมาธิอะไรก็เป็นสมาธิเดรัจฉี เป็นจิตตั้งมั่นแบบเดรัจฉีเป็นฌานแบบคนนอกพุทธ ไม่ใช่แบบพุทธ คนละแบบกันศึกษาดีๆ ถ้าไม่ถูกต้องเป็นสมาธิมันก็จะไปเป็น ทิศทางที่ผิดได้มรรคได้ผลที่ผิด นี่เขาผิดไปไกลลิบเลย 2,500 กว่าปีเนี่ย หลวงปู่มากอบกู้เอาโลกุตรธรรมคืนมานะซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ